สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะสวาทหาดสวรรค์ครับ ผมดีเจโดม รับหน้าที่เป็นผู้นำทางทุกท่านเข้าสู่ดินแดนลึกลับแห่งนี้ครับ ผมขอเกริ่นนำก่อนนะครับ ว่าเกาะสวรรค์แห่งนี้มีสัตว์มหัศจรรย์มากมาย ที่ทำให้ทุกท่านได้ตื่นตาตื่นใจ อีกทั้งยังมีสภาพภูมิอากาศทุกรูปแบบที่ท่านจะสามารถนึกออกได้ครับ บนเกาะแห่งนี้มีพันธุ์พืชและสัตว์หลากหลายชนิดอยู่ ร่วมกันเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ทำให้เกิดความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในลักษณะต่างๆ ดังนั้น สัตว์ทุกตัวที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ มีความสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เดือดร้อนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ตัวเกาะแล้วนะครับ ทางซ้ายมือของทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งของสายยาอาหาร ณ เกาะมหัศจรรย์แห่งนี้ นั่นคือสัตว์ที่กินพืชได้แก่ช้าง ฮิปโป และก็เต่าครับ ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายไม่ได้ประโยชน์ หรือไม่เสียผลประโยชน์นั่นเองครับ ทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่าเวลาที่ฮิปโปขับถ่ายออกมานั้น มูลของฮิปโปสามารถเป็นอาหารของพวกปลาการ์ตูนและเต่าได้ครับ โดยฮิปโปโปเตมัสนั้นอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรูปร่างกลมใหญ่ หนังหนา มีต่อมเมือกและต่อมใต้ผิวหนัง ที่จะผลิตเมือกเหลวออกมา เมื่อโดนแสงแดดจะค่อยๆกลายเป็นสีแดงอ่อนคล้ายๆเลือด มีไว้เพื่อป้องกันอันตรายต่อแสงแดด และป้องกันการติดเชื้อ โดยปกติ ฮิปโปจะอยู่รวมกันเป็นฝูง ขึ้นบกออกหากินตอนกลางคืน ดำน้ำเก่ง และกินหญ้าเป็นอาหารหลักครับ
ปลาการ์ตูนเป็นสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ในดอกไม้ทะเล ลำตัวมีสีส้มเข้ม มีแถบสีขาวขอบดำสามแถบ ในบริเวณหัว ตัว และหาง มีระบบชนชั้นภายในเป็นฝูง โดยมีหัวหน้าเป็นเพศเมียที่ตัวใหญ่ที่สุด ในช่วงฤดูผสมพันธุ์จะว่ายฝ่ากระแสน้ำเพื่อกลับมาวางไข่ยังที่กำเนิด โดยอาหารของปลาการ์ตูนจะเป็นจำพวกแพลงก์ตอน เต่าซูคาต้า เป็นสัตว์เลื้อยคลาน อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อน มักอาบแดดในช่วงเช้าตรู่เพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกายหลังจากต้องเผชิญกับสภาพอากาศหนาวในเวลากลางคืน ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เต่าตัวผู้จะชนและพยายามพลิกตัวฝ่ายตรงข้าม นอกจากนั้นเต่ายังสามารถกินพืชได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะพืชอวบน้ำ ช้างเอเชียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อน มีเอกลักษณ์ที่รู้จักกันดีคืองวงและงา งวงใช้หยิบจับสิ่งของ เปล่งเสียง และสูบน้ำ ส่วนงาเป็นเขี้ยวที่พัฒนาขึ้นเป็นอาวุธ ช้างเป็นสัตว์สังคมมักอยู่รวมกันเป็นโขลง และกินพืชเป็นอาหาร ภาวะแข่งขัน เป็นภาวะที่สัตว์แย่งชิงสิ่งที่ต้องการ หรือปัจจัยในการดำรงชีพที่เหมือนกัน จึงทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ในเกาะสวาทหาดสวรรค์ของเราก็เช่นกันค่ะ จะมีภาวะแข่งขันกันในจระเข้และฮิปโป จระเข้และฮิปโปคู่นี้อาจเกิดภาวะแข่งขันกันในด้านแหล่งที่อยู่อาศัยและการล่าเหยื่อ ซึ่งฮิปโปช่วงวัยหนุ่มมักจะมาแย่งเหยื่อของจระเข้ แม้มันจะไม่กินก็ตาม โดยส่วนมากแล้ว ทั้งคู่จะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกัน เนื่องจากทั้งสองจัดเป็นสัตว์นักล่าที่อันตรายและแข็งแกร่งเช่นเดียวกับจระเข้และช้าง ในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของจระเข้น้ำจืด จระเข้น้ำจืดเป็นสัตว์เลื้อยคลานชอบอยู่ตัวคนเดียวตามแหล่งน้ำนิ่ง หลายคนอาจเข้าใจว่าจระเข้ใช้ขาในการว่ายน้ำ แต่แท้จริงแล้วนั้น จระเข้ใช้หางในการว่ายน้ำและยังใช้เป็นอาวุธอีกด้วย ในช่วงระยะออกไข่จนฟักเป็นตัว จะมีนิสัยดุร้ายมาก จระเข้กินสัตว์ขนาดกลาง รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นอาหาร อาหารที่ถูกกินจะถูกย่อยอย่างช้าๆ ทำให้จระเข้ไม่ต้องกินอาหารไป สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ภาวะล่าเหยื่อ เป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ล่า และอีกฝ่ายจะเป็นผู้ถูกล่ากินเป็นอาหาร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหยื่อนั่นเองค่ะ
ผู้ล่าตัวแรก คือ จระเข้ ส่วนเหยื่อ คือ เสือ แมวป่า เมียร์แคท นาก ช้าง และเต่า ผู้ล่าตัวที่สอง คือ เสือ ผู้ถูกล่าก็คือแมวป่าและเมียร์แคท ผู้ล่าตัวที่สามคือแมวป่าและเมียร์แคท กับงูจะตกเป็นผู้ถูกล่า ผู้ล่าตัวที่สี่ นาก มันจะล่าสัตว์เล็กและปลาการ์ตูนเป็นอาหาร ส่วนผู้ล่าตัวที่ห้า เมียร์แคท จะล่าสัตว์เล็กกินเป็นอาหาร ผู้ล่าตัวที่หก คืองูเขียวบอน พวกมันจะล่าและกินสัตว์เล็กๆเช่นกัน
เสือโคร่งลายพาดกลอน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รักสันโดษที่มีนิสัยดุร้าย อาศัยอยู่ตามป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีแหล่งน้ำตลอดปี ลำตัวมีสีเหลืองขมิ้นพาดดำ ปัสสาวะเพื่อประกาศอาณาเขต เพศผู้สามารถทำการผสมพันธุ์ได้ถึงหกครั้งในหนึ่งชั่วโมง กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร และออกล่าเหยื่อในเวลาหัวค่ำและเช้ามืด แมวป่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นิสัยคล้ายเสือแต่มีความว่องไวกว่า อาศัยอยู่ตามถ้ำ ต้นไม้ หรือโพรง สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพอากาศ กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร และสามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตนได้ เมียแคท เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใต้โพรงดินที่ขุดขึ้นด้วยอุ้งเล็บ มีประสาทสัมผัสที่ไวมาก สามารถทำให้อพยพที่อยู่ได้ทันที อาหารของเมียแคทก็คือ กินสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ใต้ดิน และแมลงปีกแข็งเป็นอาหารนั่นเองค่ะ นากยักษ์ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำ เสียงร้องของมันเป็นเอกลักษณ์ สัญชาตญาณในการล่าของมันมีอยู่สูงมาก นากยักษ์ขนาดตัวเต็มวัยสามารถฆ่าสัตว์ขนาดใหญ่ได้แต่จะไม่กิน เป็นสัตว์ที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ กินปลาและสัตว์น้ำเป็นอาหาร งูเขียวบอน เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้หรือพื้นดินใกล้แหล่งน้ำ งูเขียวบอนในวัยเด็กมีส่วนของลำตัวสีน้ำตาลแดง จากนั้นจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวปนเทาเมื่อโตเต็มวัย กินสัตว์และงูขนาดเล็กเป็นอาหาร
เอาล่ะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราดำเนินมาถึงบทสรุปของการเดินทางบนเกาะมหัศจรรย์แห่งนี้แล้วนะครับ กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ